สวัสดีครับพบกับผมเจมส์เกินร้อยนะครับ อ้าวมาอยู่กันที่อูของอีสานมอเตอร์เหมือนเดิมนะครับ อ่าสำหรับมื้อนี้นะผมกติพาทุกท่านนะครับ ไปชมนะครับ รถเกี่ยวนะครับ เช็คระบบนะครับแล้วก็ทดลองนะครับ อ่ารุ่นคูโบต้า ดี ซี นะครับ อ่า เจ็ดสิบ จี ในราคา สามแสน แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ได้อะไรบ้างนะครับไล่ง่ายๆเลยนะครับสิได้เรื่อง อ่า เช็คเกียร์ใหม่นะครับ เช็คปั๊มใหม่นะครับ แกะเลยนะครับ แกะแกะเลยนะครับ เปลี่ยนปลักเกนถ้าบอกง่ายๆคือออกไปเปลี่ยนปลักเกน เปลี่ยนโอลิงเปลี่ยนซีลต่างๆนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกเฟืองเกียร์นะครับ ที่มันสึกหรอนะครับ เกินไปนะครับ อันนี้คือในราคานี้นะครับ แล้วก็สิได้พวกเรื่องปากเลดคอเลดตู้สูตรตะแกรงซิ่งตู้ซิ่งฟางกลางร่องนะครับ ครบชุดนะครับ นิ้วสปริงให้น้ำนะครับ คันใดบ่มีก็สิใส่ให้นะครับ อ่ะบ่ต้องบ่หลายนะครับ ไปชมเลยครับ อุปกรณ์เกียร์ ดี ซี เจ็ดสิบ ครับ อ่า เฟืองเลี้ยวนะครับ หนึ่งชุด เฟืองเกียร์ตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เฟือง อ่า เฟืองเกียร์ หนึ่งหกทีนะครับ ตัวขับ อ่า ตัวสีมาขับเขานะครับ แล้วก็ สปริงเกียร์ แกนเกียร์ครับ อ่า เฟืองตัวเล็ก แล้วก็ ลูกปืนนะครับ นะสำหรับ ของเจ็ดสิบนะครับ อ่า นี่นะครับ ของ ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ เปลี่ยนลูกปืน อ่า ทอ อ่า ลำเลียงเข่าออกนะครับ ถ้าภาษาทางการเขาเอิ้น อ่า ท่อขนใหญ่นะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนออกเรียบร้อยนะครับนะนะ ปืน อันนี้อะไรหกแปดน้ำนะครับ อะไรเจ็ดสิบน้ำนะครับ อ่า นี่สำหรับเจ็ดสิบนะครับ ก็จะมี อ่า ล้อน้ำใหม่นะครับ ล้อน้ำใหม่ สกีใหม่นะครับ ลูกปืนใหม่ แล้วก็สเตอร์ใหม่นะครับ สเตอร์นะ น้ำมันเครื่องนะครับ หัวเชื้อน้ำมันเครื่อง สเต็ปเดิมนะครับ ปกติ นี่นะครับ หม้อน้ำล่างเรียบร้อยนะครับแล้วก็สายพาน เอ สี่หนึ่ง นะครับ ใส่ใหม่นะครับแล้วก็หม้อน้ำใส่ น้ำยาร้อยเย็นนะครับ โครงสร้างตัวรถเชื่อม แตกหักให้เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้สร้างใหม่นะครับ ข้างหลังนะครับปะผุนะครับ นะครับ ปะผุรางสกรูนะครับ ฝั่งไส้นะครับ ก็จะเป็น ล้อนำใหม่คือกันนะครับ สกีใหม่นะครับ แล้วก็สเตอร์หน้าใหม่นะครับสเตอร์อ่า ตะแกรง ตะแกรงตู้นวดสี่ตู้เออสองตัวนะครับเปลี่ยนออกใหม่ เก็บ เอ่อเยิ้มนะครับ แล้วก็เก็บเกียร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซีล นะครับ โอลิงนะครับ ซีลหลังปั๊มนะครับ โอลิงหลังปั๊มนะครับ แล้วก็เช็คเบิ้งแผ่นเพจ แล้วก็เสื้อนะครับ อันนี้อ่า ประเก็นเกียร์เล็กนะครับ แล้วก็ อ่าผ้าเบรกนะครับนี่นะ เก็บเยิ้มเก็บซึมให้เรียบร้อยนะครับเห็นนะ อ่าอันนี้เติมน้ำมันเกียร์ไปแล้วนะครับ ซีลสเตอร์หน้าทั้งสองข้างครับ นี่นะซีลซีลทั้งสองข้างเลยนะครับเผาเพลเบิ้งเรียบร้อยครับ อ่า ข้อทางเข่านะครับถ้าบ่ แตกมากนะครับหรือว่า ขาดหลายผมก็สิทำการซ่อมเอานะครับนี่นะ นิดเดียวนะครับ ส่วนอื่นก็ยังสวยอยู่นะครับ เสาตู้นะครับ บ่แตกนะครับกันนี่ เสาตู้ไม่แตกนะครับไม่ได้ ซ่อมนะครับ ระบบไฟนะครับไล่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอลิง อ่าปลั๊กน้ำมัน ไฮดรอลิกนะครับเข้า control นี่นะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ นี่คือเครื่องยนต์นะครับ อ่าไล่ เรื่องวาล์วน้ำให้เรียบร้อยนะครับ เรื่องความร้อน เช็คเรื่องความร้อนให้เรียบร้อย อ่ามุมกว้างครับ อันนี้หกแปดนะครับ อันนี้เป็นลูกนวดนะครับ ลูกนวดนะครับ ลูกนวดกับมาไล่เบิ้งเรื่อง อ่า เพลานะครับ แล้วลูกปืนนะครับ แล้วก็พวกแหลมคมทั้งหลายเลยนะครับ นี่ทางเขานะครับ นี่ทางเขาเดิมนะครับ ยังบ่ทันเฮ็ดใหม่นะครับนะ ผุแตกหักเฮ็ดใหม่แล้วแล้วก็สิประมาณนี้นะครับ สร้างใหม่เรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยว อัปเดตเรื่อยๆครับ
กัดดีครับรอบ Luxury private.
อ่าจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับในราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนี้ไม่รวมออเกอร์นะครับออเกอร์ที่เป็นลูกเลสนะครับ ลูกเลสก็คือเหมือนคันหกแปดคันนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นออเกอร์เดิมแบบนี้นะครับก็ไม่ต้องเพิ่มตังค์นะครับนี่นะ บ่ได้ซีเรียสนะครับแต่ว่าบางคันมันก็จะเป็นการเสริมมานะครับเสริมเป็นเกลียวดันมาหรือบางคันจะเป็นลูกเลสมานะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของอ่า สเตอร์เต็มร่องนะครับบางคันก็บ่มีเข้ามานะครับบางคันก็มีมานะครับอันนี้ถ้าลูกค้าอยากได้ก็เป็นอุปกรณ์เพิ่มเติมเอานะครับ เพิ่มเติมจาก สิ่งที่ว่ามานะครับ การเช็คการยังก็ยังที่เราเห็นนะครับโอ้ที่ท้ายเจาะแต่ละจุดแต่ละจุดให้เบิ่งนะครับโดย อ่าบ่กักนะครับถ่ายบางเทื่อมันถ่ายบ่ได้นะครับเฮาก็บ่ได้ถ่ายไว้นะครับ เพราะว่าบางเทื่อมันก็มือดำ <coughs> จับนั่นจับนี่หลายนะครับมันก็สิ สกปรกไปนะครับ ปีนี้ก็อาจสิปรับปรุงนะครับจากปีปีที่แล้วหลายเติบนะครับก็สิมีเรื่องยัง อ่าเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะออกไปนะครับยัง ยังเก็บงานอย่างนี้ก็อยากให้มันละเอียดขึ้นนะครับแล้วก็อยากให้มัน อ่าสมบูรณ์ที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้นะครับ อ่ะ ต้องบอกเยอะนะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการหรือว่าอยากสอบถามเรื่องรถนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง แปด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด เจ็ด สี่นะครับโทรหาเจมโดยตรงนะครับเบอร์นี้ add ไลน์ขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ที่เป็นทาง อ่า เฟซบุ๊ก นะครับเจมเกินร้อยนะครับแล้วก็ที่เป็น ทางเพจนะครับเดี๋ยวผมขึ้นหาเพจไปให้นะครับ แล้วก็ที่เป็นเรื่องอ่า ทาง YouTube นะครับ YouTube ก็ที่อัพพวก อ่าวิดีโอการรีวิวให้ลงให้นะครับ ปีนี้อาจจะ ปรับปรุงเรื่องการอ่าเฮ็ดวิดีโอใหม่นะครับบางเทื่อมันอาจจะซ้ำๆเฮานะครับอาจจะใส่การ อ่า สิมาบอกวิธีเดียวนะครับบอกวิธีแก้ปัญหาแต่ละจุดนะครับ เดี๋ยวผมพอแต่ละคันก่อนนะครับ แต่ละคันมันก็สิ ปัญหาก็สิตั้งกันไปนะครับเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวก็สิอัดลงให้นะครับทั้งทาง YouTube แล้วก็ทางเพจนะครับเดี๋ยวเสียวลงให้นะ อ่ะ อันนี้ก็ บ่มีอย่างมากนะครับสำหรับ การเช็คของเรานะครับบางคันก็เล็กๆน้อยๆบางคันก็เยอะนะครับเน้นๆเลยก็คือพวกปากเลสคอเลส พวกแตกพวกหักนะครับ อ่าแล้วก็ตู้สูตรตะแกรงซิ่งตูดซิ่งฟางกลางร่องนะครับ สูตรทุกสูตรทดลองมาแล้วนะครับใช้ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็สิเป็น เอ่อ เรื่องอ่าลูกปืนนะครับลูกปืนคอนะครับ ลูกปืน พัดลมนะครับลูกปืน อ่าแขนยกตะแกรงนะครับอันนี้ก็เก็บออกให้ทั้งหมดเลยนะครับ บ่ว่าที่เปลี่ยนใหม่ใหม่ก็สร้างนะครับหรือว่าเป็นลูก อ่า เก่าเขาก็เก็บออกให้ไปเลยนะครับอ่าเอาเอาง่ายๆคือเพื่อความสบายใจนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันคลิปหน้านะครับสำหรับ ลูกค้า ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ ต้องติดตามนะครับในราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท คันที่เฮาลงบางหันเอ่อลงคลิปนี้ก็คือเป็น สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อีกคันหนึ่งก็จะเป็น สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทต่างกันแค่ปีครับ สำหรับมื้อนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ